อากาเซ่เตรียมเงินเลย แล้วก็เตรียมขาเตรียมทุกอย่างต้องวอร์มร่างกายค่ะ
บางทีมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ทันก็เจอมาเยอะนะ
จริง ต้องไหว้พระเหมือนกันนะบางทีอ่ะ
ต้องมีเงินมากๆถึงจะได้ซื้อราคา resale ได้ไง
อืมนะคะแบมแบมเตรียมกลับมาเจอกับอากาเซ่ชาวไทยเรียบร้อยแล้วนะคะประกาศออกมาอังกอร์ที่ประเทศไทยนะคะก็คือปิดจบเวิลด์ทัวร์ของเขาสำหรับพ่อหนุ่มฮอตคนนี้แบมแบมกันต์พิมุกต์นั่นเองค่ะ
เออ ครับ
ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะจบคอนเสิร์ตเวิลด์ทัวร์ที่ประเทศไทย และเล่นที่สนามราชมังคลา
โอ้โห
สุดยอดวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องงามยามดี เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าไปดูโหราศาสตร์มาด้วยนะคะ
ครับ
นี่ส่วนความพร้อมตอนนี้บอกใจเกินร้อยค่ะ แม้สุขภาพของน้องจะมีการป่วยนิดหน่อยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเคยข้อเท้าอาการบาดเจ็บเรื้อรัง แต่ก็อยู่การในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด และมั่นใจโชว์เต็มที่แน่นอนค่ะ
จริงๆเพิ่งเสร็จที่ลาตินได้สองวันครับผมยังเจ็บคออยู่นิดนึงครับผมแต่ว่าก็ยังได้ครับแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปยุโรปอีกสามที่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาปิดที่ประเทศไทยราชมังนะครับผมในที่สุดตอนนี้ก็เตรียมตัวกับทีมแบบว่ามีอะไรใส่หมดทุกอย่างเลยครับผมวันที่สี่พฤษภาเนี่ยผมไปดูหมอดูมา
อันนี้คือหมอดูไม่ไม่จริง
แล้วผมก็ถามว่าแบบวันไหนดีอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าสี่พฤษภาคมจะเป็นวันที่ดีที่สุดครับผมแล้วพอลงมาแล้วแบบคือมันดีมากเลยครับผมหลายๆคนก็เหมือนจะไม่ได้ติดงานไม่ติดสอบไม่ติดอะไรเลยผมก็แบบว่า happy ครับผม
พอย้อนกลับไปตอนนั้นตอนเจ็บขาที่ต้องยกเลิกทัวร์ที่อเมริกา
อ่าใช่ครับผมตอนนี้ก็ก็คือถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นครับแต่ว่าคือทุกรอบที่โชว์เนี่ยหรือว่าทุกรอบที่ผมเต้นเนี่ยคือมันก็จะมีการพันขาครับผมคือล็อกข้อเท้าล็อกเอ็นเอาไว้ครับผมกระโดดหรือการเต้นเนี่ยแบบไอแรงกระเทือนนะครับผมใช่ไหมครับแรงกระเทือนใช่ครับผมมันจะไม่เข้าถึงแบบว่าเอ็นมากครับผมคือแบบก็มีแบบว่าเป็นทีมที่คอยดูแลเรื่องขาผมแล้วก็ไปกับทุกประเทศทุกที่ที่ผมไป